สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของฮานอย ประจำวันที่หนึ่งมีนาหกห้านะคะ เฉพาะกิจก็คือตัวเด่นหนึ่งกับสี่นะคะตัวกันตัวรองก็คือสองกับห้าเนาะ หนึ่งนี่เราให้รูดอยู่แล้วเนาะหนึ่งกับสี่เราให้รูดเนาะ ตัวรองก็คือสองศูนย์สองสี่สองหกสองแปดขีดตามตัวที่เราปะไว้ก็ได้เด้อ สามตัวก็หนึ่งห้าเก้าสามห้าหนึ่งเก้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ สามตัวนี่วิดตลอดเลยมันผิดอยู่ตัวเดียวทุกครั้งเลยเนาะอีวันนี้เนี่ยเข้าตรงๆเลยล่ะ พิเศษ เด่นเจ็ดกับศูนย์ แปดกับหนึ่งเนาะ เราให้รูดแปดกับหนึ่งเนาะ แต่มันก็ เลขรูดนี่เราอย่าเพิ่งไปหวังมากเด้อ ก็เอาตามแนวทางที่เราวางไว้ให้นะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด เก้าเจ็ดหกเนาะ ศูนย์ก็ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าแปดก็แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดเจ็ดแปดเก้า หนึ่งก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สามตัวก็เจ็ดหนึ่งเก้าหกสองสี่เก้าสามหนึ่ง สี่หกสามศูนย์เจ็ดห้า เฉพาะกิจกับพิเศษนี่เลขมันจะมาเข้ากันเด้อตัวเด่นมันนี่ชอบมาเข้าเฉพาะกิจเด้อ ต่อมา วี ไอ พี ปกติกับ วี ไอ พี ตัวเด่นก็หกกับเก้า หกรูดหกเนาะเก้ารูดเก้าเนาะ แปดกับศูนย์ตามตัวก็ศูนย์แปดศูนย์แปดสองศูนย์แปดสองสี่แปดหกแปดสี่ห้าแปดสองศูนย์แปดเจ็ด วี ไอ พี เด่นสี่กับสองตัวกันตัวรองก็คือสามกับหนึ่งเนาะ สี่ศูนย์สี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดสองศูนย์สองสองสองสี่สองหกสองแปด สามหนึ่งสามสามสามห้าสามเจ็ดสามเก้าหนึ่งก็รูดหนึ่งเนาะสามตัวก็สี่หกศูนย์ สี่สี่สองสี่หกสอง ศูนย์สี่สองสองหกศูนย์ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ ฮานอยของเราไม่หลุดเด้อ วี ไอ พี ปกติเมื่อวานนี้ของเราก็เข้าเด้อพิเศษของเราก็เข้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ